สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ โมเมนต์หาดูยาก ตู่ เอ๋ ตู่นันทิดา อวดโมเมนต์หายาก ร่วมเฟรมอดีตสามี พ่อของลูก เอ๋ ชนม์สวัสดิ์ ต้องบอกว่าทำเอาอมยิ้มตามๆกัน เมื่อตู่นันทิดา อวดโมเมนต์หายากกับมิตรภาพที่ดี หลังร่วมเฟรมอดีตสามีพ่อของลูก เอ๋ ชนม์สวัสดิ์ พร้อมหน้าอบอุ่น เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักร้องคุณภาพรุ่นเก่า อย่างคุณแม่ตู่นันทิดาแก้วบัวสาย นักร้องหญิงชื่อดัง ปัจจุบันดำรงตำแหน่ง นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด อบจ จังหวัดสมุทรปราการ มีโซ่ทองคล้องใจอย่างน้องเพลงชนธิดา ที่เกิดกับอดีตสามี เอ๋ ชนม์สวัสดิ์ อัศวเหม และเป็นที่ทราบกันดีว่า เธอนั้นเคยแต่งงานกับเอ๋ ชนม์สวัสดิ์ อัศวเหม ซึ่งปัจจุบันดำรงตำแหน่งประธานหอการค้าจังหวัดสมุทรปราการ และครั้งหนึ่ง เอ๋ ชนม์สวัสดิ์ อดีตสามีก็ได้ให้สัมภาษณ์ว่าแยกกันอยู่กับตู่นันทิดากว่า สิบ ปีแล้ว และหลังจากนั้นตู่นันทิดาก็ได้ให้สัมภาษณ์ โดยปฏิเสธว่าไม่ได้ถูกจ้างหย่าตามข่าวลือ และยังมีความสัมพันธ์ที่ดีกับเอ๋ ชนม์สวัสดิ์อยู่ ถึงแม้จะไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้วก็ตาม ต้องบอกว่าทำเอาอมยิ้มตามๆกัน เมื่อตู่นันทิดาอวดโมเมนต์หายากกับมิตรภาพที่ดี หลังร่วมเฟรมอดีตสามีพ่อของลูก เอ๋ ชนม์สวัสดิ์ พร้อมหน้าอบอุ่น โดยงานนี้ลูกสาวน้องเพลงชนธิดา ก็ได้โพสต์ระบุข้อความผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวว่า สำเนาถูกต้อง เหมือนคุณนันกดหนึ่ง เหมือนคุณชนกดสอง ท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาคอมเมนต์กันอย่างมากมาย ขอขอบคุณแหล่งข่าวจาก ทีนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ